สนับสนุน Star Kids โดยโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย น้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Star Kids เย้ โอ้โหแหมเสียงกองเชียร์ดีมาก ๆ เลยนะฮะวันนี้นะครับ เอาละกับเวทีของเราครับ ขอเชิญชวนน้อง ๆ ทุกคนนะฮะที่มีความสามารถนะฮะขึ้นมาโชว์กันบนเวทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาร้อง มาเล่น มาเต้น มาโชว์ ทุกการแสดงเวทีแห่งนี้ เปิดโอกาสให้กับน้อง ๆ ทุกคนนะครับ โดยไม่มีข้อจำกัดแต่อย่างใดครับ วันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษครับที่มาฝากกันจากน้องๆทั้ง 3 โชว์นะครับ แต่ว่าโชว์ต่างๆ เหล่านี้จะผ่านไม่ได้เลย ถ้าเกิดขาดคุณครูของเราทั้ง 4 ท่านครับ งั้นไปพบกับคุณครูทั้ง 4 ท่านเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครู แหมวันนี้แต่ละคนดูสดใสนะฮะ
สดใสค่ะ
เรียกว่ามาแบบวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> วัยรุ่นเอาเป็นว่าไปดูน้องๆดีกว่านะฮะว่าพวกเขาทั้ง 3 ทีมนี่นะครับจะจัดหนักสักแค่ไหนนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับน้องๆทั้ง 3 โชว์เลยดีกว่าครับน้องดุกน้องซันน้องไอ ซ์เย้ โอ้โหเชิญครับเชิญครับ เชิญเลยครับโอ้โหหนักจริงๆครับ
โอ้โหหนักจริงๆเฉพาะกี่กิโลเนี่ย
หนักจริงๆ <laughs> กีตาร์หนักมากนะฮะ
หนักเลย
วันนี้ทั้ง 3 คนจะมาโชว์ความสามารถนอกจากในเรื่องของการร้องแล้ว ยังมีในเรื่องของการเล่นด้วยใช่ไหม เล่นกีตาร์น้องๆทั้ง 3 คนคงจะพร้อมอยู่แล้ว คุณครูของเราก็น่าจะพร้อมแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
พร้อมค่ะ
เอ้างั้นเป็นว่าไปดูโชว์แรกกันเลยดีกว่านะฮะกับน้องดุ๊กของเราครับเดี๋ยวที่เหลือไปพักก่อนนะเอ้าขอเสียงตบมือให้กับน้องดุ๊กด้วยครับ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร ช้าเลเอาจริง yeah หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุทั้งโถมอยู่ ในใจ จะออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคืนลม ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ โอ้ โอ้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 ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ไป ขอบคุณครับ
เย้ โอ้โห และนี่คือน้องดุ๊กของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคุณครูของเราหน่อยดีกว่านะครับอ่ะเริ่มจาก ผมเห็น สีปากแล้วนี่ต้องเลือกคนนี้ก่อนเลย คุณครูเจเน็ตครับ เชิญครับ
อยากจะบอกว่าน้องดุ๊กนะคะ เป็นคนมีความสมจิตมาก
สามารถ จะเล่นมุกซะหน่อย
มีความสามารถมีความสามารถ
สามารถ สมจิตมาเลยเมื่อกี้ถึงกับงงเลยทีเดียวนะฮะ
มีความสมจิตเขาเป็นนักมวย มีความสามารถ อันนี้เอาแค่เสียงเวลาเล่นก็จะกังวลเรื่องเสียงการปล่อยเสียง
ครับผม ครับ
อาจจะมีช่วงสูงช่วงต่ำก็อาจจะมีแผ่วๆใช้เสียงเบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะพะวงกับการเล่นกีตาร์ไปด้วยใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คราวหน้าก็ไม่ต้องยั้งลูกจัดหนักมาเลย
จัดหนักมาเลยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นคนมีความสมจิต
สามารถครับผมแหมเอ้าขอบคุณครูเจเน็ตครับ มาถึงครูอาร์ตครับครูอาร์ตครับเป็นยังไงบ้างกับเด็กคนนี้ของเรา
ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะครับผมไป
เอ้ย
นี่ วันนี้ครูมาแบบแนวร็อกๆเลยนะครูนะ
มันขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปเลยต้องบอกว่าน้องดุ๊กนะครับเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับแล้วก็มีมาดเท่มากเล่นกีตาร์อีกโอ้โหสบายเลยแต่พี่อยากจะให้ไป
เป็นข้าวตัง
work เรื่องความมั่นใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องหน้าตาเนี่ยพี่ไม่ใช่แต่กำลังใจพี่มีให้ยืม
นี่ ขอบคุณครูอาร์ตครับ น่ารักมากๆนะฮะได้กำลังใจไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นไหมดีขึ้นเนาะอ่ะงั้นให้ไปพักก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโชว์ต่อไปดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับขอเสียงตบมือให้กับโชว์แรกของเราด้วย มาถึงโชว์ต่อไปดีกว่าครับโชว์นี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นผู้หญิงครับแล้วก็มาร้องรวมทั้งเล่นกีตาร์ด้วยเอาเป็นว่าไปพบกับเธอเลยดีกว่าครับกับน้องซัน
24 years and my love is still try to get up that great big hill of hope for destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. And so I cry sometime when I lying bed just to get it up. What's in my head at night? I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning, I step outside and I take a breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah, yeah. I say, what's going on? Ooh, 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 no, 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 no. Whoa. 24 years and my love is still try to get up that great big hill of hope for destination. ขอบคุณค่ะ
ครูอินโอ้โหเมื่อกี้ผมเห็น
ครูเพิ่มด้วย
ครูอินแบบเคลิ้มกับน้องมากเลยครับครู
กำลังนั่งดูตอน11เล่นไม่ได้อย่างนี้หรอก
<laughs> ครูอินมีคอมเมนต์อะไรเชิญเลยครับ
ที่ชอบคือ หนูมี dynamic อะมีน้ำหนักคือท่อนเนี้ยอยากเบา ฉันก็จะร้องเบาฉันก็จะเล่นกีตาร์เบาท่อนนี้เต็มเหนียวฉันก็จะเต็ม เหนียวนึกออกปะแต่ว่าสิ่งที่หนูต้องเพิ่มนะ ซันใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพิ่มความแข็งแรงของนิ้ว
ค่ะ
โดยการฝึกสเกล อันนี้ไปเพิ่มเติมได้ฝึกสเกลเนาะ ไม่มีอะไรแล้วโอเค
นะครับขอบคุณครูอินครับ นะฮะ มาถึงครูเจเน็ตดีกว่าครับ
ครูเขียวอยากบอกว่า
ครูเขียว
ครูเจเน็ตดีกว่า
ครูเจเน็ต
เจเน็ตดูเท่
ครูเจเน็ตอยากบอกว่าคือแบบว่านอกจากเสียงเขาจะใสแล้วยังมีเป็น มันยังไม่ได้ปรุงแต่ง เรียกว่าบังคับให้ออกมาแบบโอ้ยเนียนสละสลวยมันมีความเป็นธรรมชาติ ซื่อ ซื่อไหมคะคุณครูซื่อนะ สำเนียงจะออกไปทางโคราชค่ะดิฉันก็ภูมิใจร้องเพลงฝรั่งเป็นโคราชได้นี่ก็ภูมิใจแล้วนะคะ
คนบ้านเดียวกันใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครูเจเน็ตครับขอบคุณครับ คนสุดท้ายครูโรจน์ครับ
วิธีการใช้เสียงในเพลงนี้นะเขาจะมี เทคนิควิธีการใช้เสียงอีกหลาย ๆ แบบ แต่ครูโรจน์ชอบของวิธีที่หนูร้องมากกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานของการใช้เสียงที่ถูกต้อง สำหรับในวัยเด็กแบบนี้ ถ้าเกิดเราไปฝึกแบบใน original แบบนั้นน่ะหนูจะสังเกตว่าเวลาเขาขึ้นสูงไปในท่อนแรก เขาจะเบาลงมาแล้วก็มีลมๆแทรกไปแทรกมาลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการร้องที่เทคนิคต้องดีแล้วจริง ๆ ถึงจะทำได้ แต่ถ้าเราไปทำแบบใน original แบบนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อข้างในของเราเนี่ยมันงง แต่ตอนนี้หนูฝึกแบบนี้เนี่ยมันถึงทำให้หนูขึ้นไปตัวสูงๆได้อย่างถูกวิธี ยิ่งตอนหลังมาหลังๆเนี่ยหนูสามารถใช้เสียงสูงได้อย่างถูกวิธี อันนั้นแหละครับจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการเป็นนักร้องในอนาคตที่ดีได้ ขอชมครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับแหมสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราให้น้องซันไปพักก่อนเนาะนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์ต่อไปดีกว่าครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องซันด้วย ขอบคุณค่ะ มาถึงโชว์สุดท้ายของเราในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าแหมคนนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับเพลงเพลงนี้ที่มีชื่อว่าบัวลอยนั่นเอง ขอเชิญน้องไอซ์ครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโดเขียนคำหนึ่ง ถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลยลังงมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ใบโซภาแต่จิตใจลำฟ้าดังสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเป็นว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อเดียว อยเป็นหมอใหญ่ยาเพื่อโนดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงไปเกณฑ์ทหารพิกลพิการอย่างดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจคับครองกาหารต่อทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะทอมตน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนร่วมแต่ทุกสุขไม่สนใจ โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนะคนชื่อบัวลอยบัวลอย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
สุดยอดครับผมแหม ไอซ์ครับพลังไอซ์นี่สุดยอดมากๆเลยเมื่อกี้รวมไปถึงการเล่นด้วยนะฮะเยี่ยมมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาละตอนนี้ถึงเวลาของคุณครูอะไรพี่เจเน็ตครับ
เครียดเลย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 
เครียดเลยเครียดเลย
เครียดเลย มาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันอ๋อนี่มาด้วยกันเหรอฮะ
คนโคราชด้วยกันครับ
อ๋อ อ้าวพูดโคราชกับคุณครูเจเน็ตหน่อยไหม สักนิดนึง
ผมคนด่านขุนทดเด้อครับ
ฮะ
คนด่านขุนทดเนี่ยมันเก่งอย่างงี้นี่เอง
ครับขอบคุณหลายด้วยครับ
นี่ เชิญครูโรจน์ครับ
ก็รถฟังจากเสียงร้องแล้วก็หนูก็มีเสียงร้องที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เพียงแต่ว่าหนูจะอยากจะถามอีกคำหนึ่งว่าระหว่างร้องกับกีตาร์เนี่ยหนูชอบอะไรมากกว่ากัน
กีตาร์ครับ
ชอบกีตาร์มากกว่าแต่ทำร้องได้ประมาณขนาดนี้นะครูเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งถ้าร้องไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เดี๋ยวก็ร้องก็จะตามทันกีตาร์แล้วก็จะเป็นนักกีตาร์ที่ร้องเพลงได้ดีในอนาคตเก่งมากครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับ ขอบคุณครูโรจน์ด้วยการกระตุกหนึ่งทีลูก1 2 3
โอ้เป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดาคนต่อไปดีกว่าครับครูอาร์ตครับเชิญครูอาร์ตครับ
ผมเริ่มจะกระตุก <laughs> โอเคร้องใช้ได้นะครับแล้วก็เล่นมันดีนะครับเล่นมันดีแล้วก็อารมณ์นี่ก็ใช้ได้เลยแนะนำว่าอย่ากินเผ็ดมากเมื่อกี้หูตอนโซโล่เผ็ดมากเลย <laughs> เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณครูอาร์ตครับอ้าวส่งให้ครูอาร์ตครับหนึ่งโซโล่ โอ้โหจะเข้าคิ้วผมแล้วนะครับเมื่อกี้นะฮะ
เข้าคิ้วแล้วนั่น
อ้าวสุดท้ายครับคุณครูอินครับครู
เขาจะต้องเป็น มือกีตาร์ที่อนาคตเขาจะต้องมีชื่อเสียงแล้วเก่งมากคนหนึ่ง
อ่า
เพราะมือกีตาร์ที่เล่นเก่งทุกคนปากเป็นอย่างนี้เสมอเวลาโซโล่
อินไปกับมันใช่ไหมครู
มัน inner เข้าไปข้างในแล้วแบบ
อินฮะ
เมื่อกี้ก็เป็นตุ๊ด
เป็นไหมเป็นไหมของเราเป็นไหม
ไปหมดแล้ว
ครับ
ตบมือให้ไอ้หน่อย เอาล่ะงั้นตอนนี้ขอเชิญน้องๆทั้งสองโชว์นะฮะบนเวทีเลยครับขอเสียงตบมือให้กับทั้ง3โชว์ของเราด้วยครับ มาดูซิว่าทั้ง3โชว์ใครจะเข้าตาคุณครูของเรานะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วพวกเราพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วทั้งหมดครับโชว์วันนี้โชว์ไหนที่จะผ่านเข้ารอบโชว์ไหนดี1 2หรือ3โชว์ไหน โชว์ไหน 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 อีกโชว์เลย โชว์เลยโชว์เลย โชว์เลยนะ เอาละเอาเป็นว่าเรามาลุ้นพร้อมๆกันกับคุณครูของเราครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วโชว์ที่จะผ่านเข้ารอบในวันนี้ได้แก่โชว์ที่1 2หรือ3พร้อมแล้ว1 2 3เปิดครับ โชว์ที่3ครับโอ้โห น้องไอซ์ครับ
กี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนะคนชื่อบัวลอยบัวล
วันนี้ผ่านเข้ารอบต่อไปดีใจไหมครับ
อย ดีใจมากเลยครับ
ดีใจเนอะส่วนที่เหลือนะครับไม่ต้องเสียใจไปนะยังไงกลับไปฝึกฝนใหม่นะครับแล้วก็กลับมาโชว์กันใหม่นะครับโอเคครับผมเอาล่ะวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะคุณครูของเราทั้ง4ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเราคงจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่านี่คือความสามารถของน้องๆนะฮะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มีความสามารถมากๆครับควักออกมาเอามาโชว์กันครับในรายการ Star Kids ของเรานะครับวันนี้ครับเรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับเป็นสบู่ Good Mood ครับสบู่โฟมสีสำหรับเด็กมอบให้กับน้องๆทุกๆคนครับโอเคครับผมเอาล่ะวันนี้เวลาของรายการ Star Kids คงจะหมดลงแล้วนะครับกลับมาใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยรวมไปถึงไทยทีวีสีช่อง 3 ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ บ๊ายบาย กระตุกไหนแล้วกระตุก เอ้าเอ้าเอ้า เอากีตาร์กีตาร์กีตาร์โอ้
One moment in time. Go and rise like the break of dawn.
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? Come on.